สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า ชาแนล นำโชคนะครับ วันนี้พามาพบกับสูตรของหุ้นนิเคอิสูตรเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับต้องการอยากจะเข้าร่วมกลุ่มเพื่อรับแนวทางหุ้นนิเคอิ ฉบับตัวเดียวเม็ดเดียว ลาวพัฒนานะครับวันนี้มีด้วยนะครับใครต้องการอยากจะได้แนวทางลาวพัฒนา ก็ให้แอดไลน์ไปขอเป็นเพื่อนและขอเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ ลาวพัฒนาแอดไม่ได้วางในช่อง YouTube นะครับวางแค่ในกลุ่มเท่านั้นและแนวทางที่ไม่ได้วางใน YouTube ก็สามารถที่จะรับได้เช่นเดียวกันนะครับมีแนวทางให้ตลอดทั้งวันกันเลยทีเดียวนะครับรีบๆหน่อยนะครับรับจำนวนจำกัดครับ ไปดูผลของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เช้าออก ศูนย์ห้าหกเก้าเก้า บ่ายออก ศูนย์หนึ่งเจ็ดสามแปด นะครับ นี่นะครับ นิเคอิเช้าบวกบ่ายนะครับก็มาทั้งสามทั้งแปดนะฮะสามมาบ่ายเก้ามาเช้าเจาะไม่แตกนะครับเมื่อวาน ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนี้กันนะครับได้แก่หนึ่งและสองนะครับเจาะสองตัวหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดครับ เจาะสองตัวอีกครั้งครับสองแปด สองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ดเน้นสองตัวนะครับสองสี่และหนึ่งแปด เจาะสามตัวครับ หกสองสี่ เก้าหนึ่งแปด สามหนึ่งเจ็ด ห้าสองหนึ่ง ไอ ดี ไลน์เข้าร่วมกลุ่มก็ตามนี้นะครับ ก็เลขตามนี้เลยนะครับ เด่นหนึ่งกับสองนะครับสำหรับวันที่ยี่สิบสอง เน้นสองตัวก็สองสี่หนึ่งแปดเม็ดเดียวหกสองสี่ ไอ ดี ไลน์ตามนี้ครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ